ทุกคนวันนี้เราเจอกับแก๊งสัตว์ของเล่นของเรานะคะ ตัวแรกเป็นเจ้า Mammoths โอ้โหทำไมเจ้าต้วมเตี้ยมแบบนี้ ตัวต่อไปเป็นเจ้า fish นี่ปาไปแล้ว ว้าว โอ้ปลา นี่ ตัวต่อไปเป็นเจ้า Mammoth เหมือนกันนะคะ Mammoth สี น้ำตาล นี่เดินยังไวเลย โอ้ชนน้องปลาไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดตัวต่อไปเล่นกันดีกว่า เจ้า buffalo ว้าว buffalo มาแล้วจ้า โอ้โห ยังไวเลย ไหนเอาใหม่สิ โอ้ my god เดินไวสุดๆไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปของเราดีกว่า เจ้าไดโนเสาร์คอยาวยาว นี่เดินไปหาแก๊งเพื่อนเลย โอ้เดินช้ามากเลยทุกคนจะถึงเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ my god อ้าวช่วยช่วย โอ้โยกหัวด้วยโยกหัวด้วย โอเคทุกคนวันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย